ผมโดนล้อมช่วยหน่อย
โดนน้องช่วยนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ช่วยยังไงกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
เออพวกกู
มัน
กูต้องเข้าไปหามึงเหรอ
ยังหาที่หลบอยู่เลย กินระวังนะฝั่งขวา
บ้าจัดบ้าจัด
ผมโดนล้อม ผมโดนล้อมผมโดนล้อม
ระวังเหยียบกู
มึงจะขึ้นมาหรือเปล่า
ผมโดนล้อม
มาขึ้นมาขึ้นมา
เร็ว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 โจ๊กขึ้นมา
มาแล้วปุ๊บ
ผมโดนล้อมผมต้องเต้นเพื่อเอาตัวรอด
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหโอ้โหเหี้ยขับเป็นตูเดอฟองเลยสัตว์
เออข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ออกขวาไหมล่ะ
มีคนขับรถอยู่มีคนขับรถอยู่ บ้านเหลืองบ้านเหลืองบ้านเหลือง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยรถลอย บ้าน
วันนี้วันเกิดเพื่อนปินนะเว้ยเพื่อนบีม
เออกูเห็นแล้ว เฮ้ยแต่ว่าตอนที่มึงแบบวัยรุ่นนี่ดูดีอยู่นะ ดูได้เลย
เฮ้ย ไงผอมเพรียวตัวสูง
อะไรที่อะไร อะไรทำให้มึงเป็นอย่างนี้วะเพื่อน
แรงจังฮะ
แรงอะไรวะ
สังคมมันหล่อหลอม
เย้พลังบวกเชิงลบ
ตัว กลางอยู่ ตัวกลางก็หัวเราะขำกิ๊กกิ๊กคักคักกิ๊กกิ๊กคักอยู่นี่แหละ
ไม่มันดูดีจริงนะไอตอน
แม่งชวนแดกจะชาบูชวนแดกจะหมูกระทะไอ้ห่า
เย้
มันไม่ได้อ้วนขึ้นเว้ยคือความหมายกู
มันเอาอะไรอ่ะมันชวนกูแดกอาทิตย์หนึ่ง4 วันติดมีอาทิตย์หนึ่งอ่ะบ้าเปล่า
อืม
มีเรา
แจ๊บลงตรงเราอะตรงเราที่เดิมก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในวงแล้วของเต็มเลย
อืม ของเยอะ
ของมึงกูยังไม่ได้เก็บไปเลยของมึงอะ
แต่ว่าของกูไม่ได้เก็บเลยนะเพราะกูไปชุบมึงก่อนไงไอ้พวกนั้นฟาร์มฟูไปหมดละ
โอ้โห มันซึ้งใจจริงๆเว้ย
ดูดิเลือดกูยังไม่เต็มอยู่คนเดียวเลยไอ้พวกนั้นดูดิโอ้สงสัยยามันเยอะแหละไอ้ยาตรงยาน้ำเต็มไปหมด
เยอะโคตรเลยว่ะไอ้เหี้ย
ขี้ไปชดประชันจัง
แดกกันให้หมดวะเนี่ย
จุกว่ะจะอ้วกออกมาเป็นน้
อิ่มว่ะกินยาอิ่มว่ะ
ไม่เงย
ไหนวะศพมีศพไหนมียาให้กูบ้างกูไม่มียาเลยอ่ะเพราะว่าปกติไป ทำศพ ไปชุบเพื่อนอ่ะดิ
โอ้ยยาเต็มไปหมดเลยเว้ยหนักกระเป๋าว่ะ
ไม่เงย เป็นไง4 kill 398 damage โอ้ยังเอาเรื่อง
เฉยๆอ่ะไม่เก่ง
95 damage จากจังหัวร้อยฟันร่วง
ำหัวเราะเหรอ
อย่าง
เจอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอตัวละ
กลางถนนกลางถนนกลางถนน
กลางถนนกลางถนนเลยรอแม่งดิรอแม่งดิรอแม่งดิ
ยิงว่ายิงว่ายิงว่า
ยิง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 
เดี๋ยวเรามาเก็บของ
เข้าสโมกไปแล้วอ่ะ
น็อก สวย
เฮ้ยกูโดนยิง ฟัก ทางไหนวะ
ไม่รู้ว่าแต่มี mark เหลืองตัวหนึ่งอะ
โอ้โห
บีมน่าจะในบ้านเอ้ยน่าจะในบ้าน
เจอแล้ว บ้านมาเหลืองมาเหลือง
น็อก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  mark เหลืองน็อก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
mark เหลือง mark เหลืองตรงประตู เฮ้ยคนคนคน
ชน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  สวยเพื่อน
อ๋อเห็น เอาเลย
น่าจะมาด้วยกันสองตัวน่าจะสองตัวเมื่อกี้แหละ
เชิญครับ
เจอ นี่มาส้มมาส้มมาส้ม
เอาเลย
ตายเลยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวมา
อันแน่ไวซะด้วยแจ๊บคุงไอสัตว์สารเลว
เก็บติดแต่ยาน้ำมึงบอกกูเร็ว โชว์
แหมแหมแหมคูณหกไปก่อนอย่างนั้นทำมาเป็นผู้ดีกูยิงเปิดแท้ๆไอ้เหี้ย
คุณหกก็ดับอยู่ตรงพื้นไง นายเก็บไม่ติดหรือเปล่า
ตอแหละ มึงมันจำนนต่อหลักฐานหรอกไอ้ควายมึงเลยหยิบไปให้กู อยู่หลังเขาแจ๊บอยู่หลังเขาอยู่หลังเขา
เฮ้ยพวกนี้มัน ไม่ได้เรื่องนะอุ้ย โหเลือดโอ้โอ้
มี
โอ้ อย่าบอกว่าเธอรัก กูก็นอนปั๊มยาของกูดีๆ
คนจริงคนจริงแจ๊บคนจริง
ขับรถหนีกูอีก
ไอ้แจ๊บมึงมาเฝ้าศพมันก่อนเปล่าวะ
อุ้ย กระจกมันเล็กไปอ่ะ ไปทำเพื่อนผม ไอ้ฟอง ไอ้ แม่งเอ้ยใกล้บกเกิน อุ้ย เอ้า อะไรวะ
โดนขับได้บายโรตีไหน
เนี่ย ระเบิดตีโดน โอ้โห
สวย
เอ้า
มีกี่ตัว
โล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  เป็นโลโลโล
น็อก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 
ยิงไปสองอ่ะน็อกไปสองอ่ะเหลืออีกหนึ่งมั้ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อุ้ยตายแล้วปะน่ะ ผมโดนยิงทำมกก่อน
ยังซ้ำไป สมกอยู่สมกอยู่
โอเคพ้นแต่เลย
เฮ้ยคน คน
น็อก มีตัว โลโลโลฟินอยู่ตรงต้นไม้อ๋อฟินลงไปแล้ว ไอ้ อะ โดนซ้
ว่า
เจอแล้วมันออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้วไปตรง mark เหลืองไอ้แจ๊บอะ อยู่ใต้สะพานใต้สะพาน นี่ใต้สะพานนี้เลย
ำหน้ากูตัวหนึ่งหน้ากูตัวหนึ่ง โอ้โหนอนอยู่ใต้รถ
ชิดโกดังแล้ว
ใช่ใช่อยู่ในโกดังเลย โอ
เอาไปหนึ่ง้
อยู่ในโกดังในโกดังเลยตัวนึง
กูปั๊มไปตัวหนึ่ง
นี่มาร์คนี่มาร์คนี่ฟิน
เอาลงใจเย็น
แจ๊บแถวเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันกำลังไปชุบเพื่อน
กูปล่อยนะกูจะไปช่วย ของ
สวย
กูไป
เหลือตัวท้ายหลังหิน
ตัวท้ายแล้วหินมาร์กไหน
นี่เข้าบ้านนี้ไปเข้าบ้านนี้ไป ฟินมากูฟินมากูฟิน
บ้าน ไปกันไปกันไป
ตายเลยตายเลยตายหมดเลย
สวย
แต่ตัวที่วิ่งเข้า
โอ้โห นี่มันหนีมาตรงนี้หลังบ้าน ข่วยเอ้ย
เฮีย อะไรวะเนี่ย
หมดแม็ก หมดแม็กไม่ซูมใส่คูณหกด้วย
ไม่นี่
ไอ้เจี๊ยบมัน <laughs> ใส่เมื่อกี้ไอ้บีม
ไม่ใช่กู
ยิงโดน1 เม็ดถ้วน
ชนจักรยานนะ
อืม
เอ้ยอย่าเพิ่งขยับนะเรียกประกันก่อน
หนีแล้วชนแล้วหนี อุ้ย
โอ้ my god
ทำทำไม
ก็ยังจะไม่มีอยู่
มึงออกไปนั่งข้างล่างดิออกไปนั่งหลังดิกูขับเอง
มาอีกหนึ่งเสาเฮ้ย
หลบได้หลบได้
มีใครเอาไอ้เก็บเสียงป่ะ
แม่งโฉบทุก อันเลย
เอาวงไหม
นี่นั่นเนี่ยเก็บเสียง
เราอยู่ในวงไหมเหรอ
อยู่กับคงสี่นะ
อะไรนะ
ฝั่งนู้นยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะ
ใส่น้ำเพิ่มหมด ส่งน่าต้องใช้เยอะ
<laughs>
ไหนเก็บเสียงมึงวะมึง mark ไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
มีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่า
มีคุณหกอีกกระบอกอีกอันหนึ่งอ่ะมีใครเอาป่ะ
จัดเลย
ๆไม่เอา
ไม่ จะเอาเก็บเสียงเก็บเสียงกูหายไปไหนสัตว์
เอามาแลกกันก็ได้มาแลกกันก็ได้
มึงเนี่ยไอ้ควายทำไมเป็นผู้
<laughs> เอาก็บอกอยู่ว่ามีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่า เอา
เออเขาบอกมีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่าไม่ได้บอกว่ามันเก็บไง
ปอแล้วเนี่ย เออไม่ได้บอกตอนไหนว่ากูไม่เก็บ
เขาพูดชื่อให้ฟินเลยให้ฟินเลยไอ้เหี้ยนี้เดินเข้ามาก่อนเลยกูซัดหน้าหงายแม่งเลยไม่เอาไม่เอาไปเลยไปเลย
อ่ะ
ควาย
น้อยใจซะแล้วมีตรงนี้ไม่มีกระสุน
มีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่า
อืม แน่ๆเลยนะ
มีคนเก็บไปแล้วมึงพูดสิ
กระสุนแรง
เป็นไปได้เป็นไปได้
กูอ๋อกูเก็บไปแล้วไอ้ควายดิ
กระสุนแรงฟอง กระสุนทองบ้านเนี่ย300
อะไรนะ
นัดนะ
มีแล้วมีแล้ว
ระยำชิบหายทำเป็นเนียนนะใครเก็บไปอยู่กันสี่คนหมามั้ง
นับสี่ไม่ได้เพราะกูเป็นคน
เนียนกริบ
drop ไอ้เหี้ย3 คนเท่านั้นแหละ
ไม่เนียนนะไปเรียนมาใหม่
ไม่ได้
สองตัวเลย มายัดละ
โอ้โห
โอ้ โห
เหี้ยพีชีพ
แลกชีวิต
ชุบได้ดิ ทุเรศจัด
เฮีย เอาจัด
เนี่ยกูจะเอามึงอ่ะเข้าใจ
แบกมาเป็นบ้องเลยให้ตายเถอะวะ โอ้โห